เข้าเกมละในที่สุด โอ้โหมืดตึบเลยมาก ไปไหนดี ตอนนี้เราเป็น น่าจะใกล้เป็นวัยรุ่นแล้ว 40% คิดว่านะ เฮ้ย ตรงนี้ frame rate มัน drop อะ หาที่ไป หาที่ไป คนในเซิร์ฟ 18 เอ้ย 108 118 คน มันจะมีปัญหาข้อเดียวคือผมไม่รู้จะไปไหนดี โอ้ยเหี้ยตรงนี้ลงไปตายแน่เลยวะ หาที่ลงอื่น ตรงนี้กระตุกมากเลยวะ ไม่อยู่แหละ มันไม่เชิงกระตุกขนาดนั้นหรอก แต่มันก็ไม่ได้ลื่น เพราะงั้นเราจะไม่อยู่ เฮ้ย ตรงนี้แปลกๆ ลงได้ปะเนี่ย โอ้ ได้อยู่ หรือผมควรไปตรงนู้น ไปชายหาดเหรอ โอ้ คนเยอะแน่ๆเลย คนตรงนั้นเยอะมาก โอ้ พวกตัวเด็กๆมันไปฟาร์มกันเยอะ <laughs> แล้วมันก็จะมีตัวโตๆไปหาดักตบ มันจะให้ผมไปชายหาดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย หรือจะไปดี เพิ่งออกมาเอง ปัญหา ไม่อะ เราจะไม่ไป ผมว่าผมไปตรงนู้นดีกว่า ไปในที่ที่ไม่เคยไปมั่ง โอ้ยเหี้ย พ่อมึง อ๋อ ถามจริง กูได้ไปเกิดใหม่แน่ อยู่ไหนวะ พระเจ้าแล้วบีดแรงโคตร โห คำเดียวอ้วกเลย แป๊บผมต้องหาที่นั่ง ยังดีที่พอเป็น 40% แล้วมันวิ่งไวอยู่ เดี๋ยวต้องฟังเสียงเลยเนี่ย เวยละ ถึงจะอยากได้มันก็เถอะ แต่ผมสู้ไม่ได้แน่ ไอ้เชี่ยนี่ ติด โอ้แย่ละ มาที่โล่งมา มันตัวใหญ่กว่าด้วย จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ย มา กูนั่งรอมึงเลย มาละ มา ตายก็ตาย เกิดใหม่ก็ได้ มาดิ โอ้ เวรเลย แตกดิ โอ้ สู้ได้กับเหี้ยละ ตรงนี้ไม่มีจระเข้หรอกมั้ง เดินห่างๆหน่อยดีกว่าวะ ใจไม่ค่อยดีเลย ถ้ามันจะเอามันซูมไปแล้วแหละ มีซากทีเล็กตาย เดี๋ยวกันนะ เสียงพัดลมมันจะเข้าไหม ทั้งคอมทั้งไอ้พัดลมที่มันตั้งอยู่ตรงนั้น ไปหากินพืชเด็กกินดีกว่า น่าจะง่ายกว่า แม่งเอ้ย โจทย์โคตรใหญ่ ใครจะล้มได้วะ ปรับ resolution เยอะแล้วมันกระตุกอะ แต่ผมก็อยากเห็น มองเห็นชัดๆเหมือนกันนะ แบบ บางทีมองไม่ออกเลยซ้ำเป็นพุ่มไม้หรือเป็นคน ลืมบอกไปผมจะไม่เล่นกินกันเองนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่เท่าไหร่ว่ะ ผมไม่อยากได้ทีเล็กสีเผือกอะ มีทีเล็กตายอีกแหละ ให้ตายสิ ให้ดูสิ ไก่จริงด้วย ผมจะกินให้อ้วกไปเลย แล้วรอไอ้นี่ รอให้มันหายเอง ไม่นานหรอก ตัวเด็กมันหายง่ายอยู่แล้ว แม่งกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย เหี้ย น่าจะกินให้อิ่มไปเลยแล้วค่อยมานี่ทีหลัง เออทำไมกูโง่อย่างนี้วะ ทำไมกูโง่อย่างนี้วะทำไมไม่กินให้อิ่มไปเลยแล้วค่อยมาทีหลังว่าแต่กูวิ่งมานี่มันมีน้ำให้กูไหมเนี่ย อันนี้ผมหายแล้ว กระเพาะหายเหลืองแล้วแต่ว่า ปัญหาคือไม่มีของจะกินแทนไอ้เชี่ยนี่เอ้ยกูทำอะไรลงไปวะเนี่ย สวยแล้วไง โอ้ ผ่านมา20 นาทีแล้วไม่ได้หาอะไรเลย ได้ฉากสู้อย่างเดียว เฮ้ย แมวนะพวก ไอ้เฮีย stamina ไม่มี อุ้ย เห็นนั่นปะ คุณเห็นนั่นปะ ไอ้เหี้ย นั่นตัวอะไรวะทีเล็กเหรอ ทีเล็กตัวเต็มวัย2 ตัว กับใครอะ ไอ้ผมโอ้โหโคตรซวยเฮ้ยมึงอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ไอ้บ้า ไม่ได้สู้กันเหรอแต่ว่า แดม ต้องเอาแล้วล่ะกูต้องวิ่งแล้วล่ะ
Darkness falls on another day.
คุณรู้ไหม ผมจำตรงนี้ได้ปะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าน้ำมันอยู่ตรงไหนเฮ้ย ได้ยินเสียง ต้องมีเว้ยเชื่ออย่างนั้น และกูขอให้มีอาหารให้กูด้วย ได้โปรดเถอะเดฟทำไมต้องพัฒนาเกมมาให้ฟาร์มยากฟาร์มเย็นด้วยแล้วมึงจะวามหาแม่ นั่นไง เดี๋ยวนะ ตัวอะไร ไม่มี คิดไปเอง ขึ้นปะวะตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเพลงมึงอย่าบิ้วดิใช่ไอ้ กูยิงพันไป ทีเล็กกินป่าได้ป่าวะ ขึ้นไหม ขึ้นสวย โอเค อย่างน้อยก็รอดเรื่องน้ำละ ทีนี้ เฮ้ย กูไม่สนละกูเอาก่อนเลยตอนเนี้ย กินไปก่อน อยู่รอดโดยการกินพวกเดียวกันเองวะ ไม่ได้โภชนาการไอ้เหี้ย โอเคแม่งอีกนิดเดียวก็จะเต็มอยู่แล้ว โอ้ยเซ็ง เมื่อกี้มีซากขึ้นแสดงว่า โอ้มีแต่ทีเล็กตายกูจะบ้า เนี่ยกูกินแต่ทีเล็กเลยไงชีวิตเนี่ย แล้วกูลงยังไงวะกูลงมายังไงวะตอนแรกอะ เอากูขึ้นอย่างนี้เลย <laughs> ทีเล็กหรือแรปเตอร์กูว่าแรปเตอร์ก็ทำไม่ได้ ผมจะกระเสือกกระสนขึ้นไปให้ได้ โอเคได้ก็เฮียละชันขนาดนี้ โอ้โหมึงก็ทำทางมาชันเกินไอ้สัส มึงเห็นไดโนเสาร์ไหมแล้วปีนเขาอ่ะ เช็คสิอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนู้นเหรอ เอาตัวเอสอะเมื่อกี้เห็นอยู่ มีน่องไก่มีทีเล็กตายอีกแล้ว เฮ้ย กูไม่ไปละ ไม่น่ากินเยอะเลยตอนแรกดมมาไม่เจอ ไอ้ซากทีเล็กตัวนั้นอะผมไม่น่ากินมันเยอะเลย2 อันเลยเหรอ โอ้ถ้าอยู่ในพุ่มไม้นี่ นี่เหรอ นี่ก็ตายทั้งตัว โอเค เดี๋ยวใส่ซากเอาแล้วหมดพอดี <laughs> ชี้หายละ ไม่เป็นไรซากค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวรอตรงนี้หายแป๊บนึง ไม่มีเกลือไม่เป็นไร นี่มี3จุดใกล้ๆด้วย ผมสามารถไปกินได้ ถ้าไม่มีตัวอะไรวิ่งมาหากูนะ ขอให้รอดทีเถอะว่า โอ้คุณเห็นนั้นปะ ซากเป็นแสนเนี่ยเป็นทีเล็กทั้งนั้นเลยอ่ะ ผู้เล่นทีเล็กเยอะมาก มันเป็นตัวที่ดังมากๆ ก็น่าจะเป็นไดโนเสาร์ตัวแรกๆที่ทุกคนรู้จักกัน ระหว่างที่อ้วกนี้มันกินเราไม่ได้ข้ามโภชนาการเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำอะไรมัน ปัญหาก็คือ2ขีดเนี้ยมันต้องกินแพะไม่ก็เต่าทะเลเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นผู้เล่นหมดอ้าวมีกะลิตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนจะเป็น AI ได้ แต่มันก็วิ่งระไวโคตรๆแถมแม่งตัวใหญ่ด้วย มันคือหมูป่าทั้งตัวเลยนี่วาโอเคพอแล้วผมจะไปกินตัว S ต่อ เป็นการ balance โภชนาการ ถึงจะได้แค่2อันก็เถอะนะ ขออะไรอยู่ข้างบนเถอะ อย่าลงอยู่ข้างล่างเลย และมันอยู่ข้างล่าง กูว่าสูตรนี้เลย โอ้โห ตรงนี้เลย มึงบ้าปะเนี่ย กินยังไง ไอ้เหี้ย อยู่ด้านล่างกูไม่ว่าละ แต่อยู่บนผานี่ไม่ได้เลย เฮ้ย อาจจะเป็น AI เหมือนกัน ขอละ อย่ามีตัวอะไรมาโฉบกูก็พอ หยิบชิ้นเนื้อมา ตอนนี้เราโกเลต 116% ถือว่าดี แล้วผมก็จะนั่งฟาร์มตรงนี้ยาวๆ แต่ว่าก็จะเสี่ยงหน่อยเพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำใหญ่ ซึ่งมีไอ้เขื่องตัวบักเอกอยู่ ถ้ามีตัวเหี้ยอะไรมาสู้กูนะ กูจะโกรธเกมเหี้ยนี้แล้วกูจะไปเล่นเกมอื่นเลย เข้าไปลึกๆอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เอาตรงนี้แหละ โอเค จากนั้นเราก็นั่งฟาร์มยาวๆเลย กูไม่สนใจแล้วเนี่ย เทคใช้เวลาฟาร์มน่าจะ 6-9 ชั่วโมงได้ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนไปหามาใน YouTube ไม่ใช่หามาเจออยู่ ตอนเลื่อนๆดูคอนเทนต์เกมเนี้ยนะแต่ไอ้ผลจากการกินพวกเดียวกันเองนี่ยังอยู่เลยวะ นะ กูรอลุกละมา ใกล้มาก ใกล้มากมาก กูรู้ว่ามึงอยู่นี่เว้ยกูแค่หามึงไม่เจอ ตอนนี้ผมโตได้ 28% ไม่ได้เยอะขึ้นอย่างเมื่อกี้เลยบ้าเอ้ย กันมาซวยเจอพวกนี้ ผมว่าจะไม่ใช่โปรที่มันเห็นผมนะ อย่ามากินกูเลยกูรู้ว่าในเมนูมึงอ่ะไม่มีกูอยู่หรอกเซราโต ตัวบ้าอะไรมึงจะล่าทีเล็ก อย่าไอสัตว์ ไปยัง มันจะไปแล้วมั้ง ผมยังไม่หายจากการเป็นนี่เลยถ้าลุกไปมันจะกัดเองอะดิ แล้วมันจะยุ่งยากถ้ามันตัวใหญ่กว่าผม โอเคน่าจะไม่มีอะไรละผมคิดไปเองไม่ได้คิดเอง หลอน เจอไอเซราโตตัวก่อนหน้าเข้าไปกูยังหลอนไม่หายแล้วเนี่ย โห โห เหี้ยเสียงเข้ตัวเต็มไป ตามจริง เคหรือคานุ น่าจะเค หมูป่า อุ้ยเหี้ย เคยลองบวกสู้ไม่ได้ โอ้เห็นปะโคตรแรง สองทีตายสองทีตาย อันนี้คือไม่ไหวจริงๆ เฮีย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณโดนหมูป่าไล่ โอ้โหไอ้ห่า นั่งพักก่อนเลยแล้วบีดแรงด้วยนะไอตัวเนี้ย จริงๆก็ไม่แรงหรอก <laughs> แต่มันก็โหดเกินมันเป็น AI ชิบหาย เราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ 30% เราสู้หมูป่าไม่ได้ผมเคยลองแล้วเว้ย มันไม่คุ้มเลยอะโดนตี2ทีเท่ากับตาย ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังวะ โอ้โหมึงตามกูมายันนี่แล้ว เดี๋ยวนั่งรอมันก่อน มันหนีปะ แต่ว่าผมอาจจะไหว ไม่โดนเหรอ ทำไม เอ้ยเหี้ยแม่งหันหน้าเข้าหากูอีก เราเป็นการซ้อมล่าไปในตัว อย่าไปยืนบวกฮะยังไงก็ไม่ชนะ เอากัดดิ โอ้กดย้ำอีก เฮ้ย หวันมันสวนมากเลยเนี่ย โอ้โห แดงเลยเอ้ยเหลืองเลยไอ้เหี้ยทีเดียวตาย รอบลีดหายรอบลีดหาย ไอ้เหี้ย ตีโคตรแรงไอ้ห่า ขุดทีนี่แทบคว่ำเลย กูทีเล็กนะเว้ยทำไมกูยิงได้ยังไงวะ เออหายแล้วไปล่ามันต่อ อ๋อนู่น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 ไอ้เหี้ยแม่งลงไปแล้ว งั้นผมก็ลงตามไป ทีเล็กปีนเขาไอ้เหี้ย พูดไปใครจะเชื่อ กูล่วงละเหี้ยตาย โอ้โหเบรกอีก อาหารดีๆมีไม่เยอะกูไม่น่าไปล่ามันเลย เกิดเป็นทีเล็กนี่ชีวิตโคตรลำบาก <laughs> ยังมีพ่อแม่เลี้ยงอ่ะแบบเกิดมาเป็นเด็กกำพร้าไม่มีใครเลี้ยงโคตรลำบาก ด้านหน้านี่แหละ โอ้โห ว่าไงเพื่อน ขอได้ไหม โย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  กูไปดีกว่า โอ้โหไอ้เหี้ย4ตัว เมื่อกี้เหมือนผมติดไอ้นี่มั้งแคปล็อก ก็เลยพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ โอเคเดี๋ยวไป กินน้ำดีกว่า ผมไม่อยากจะกรุ๊ปเท่าไหร่นะ มันคุยยากค่อนข้างยาก ด้วยความที่ว่าเราอังกฤษไม่ได้แน่นไม่ได้ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้แข็งขนาดนั้นผมไม่ค่อยอยากจะคุยกับต่างชาติเท่าไหร่ แต่จริงๆให้คุยก็คุยได้ แล้วคนเดียวสบายใจกว่าประเด็น ถ้าจะให้กรุ๊ปจริงๆนี่ผมอยากจะเล่นกับเพื่อนมากกว่าอย่างนั้น ปัญหาก็คือกูหาทางลงไม่ได้แล้วทีเนี้ย เฮ้ยชีวิตอยู่อย่างลำบาก ถึงจะมีแอร์ให้กินก็เถอะ ก็ลำบากอยู่ดีอะเรื่องทางลงเนี่ย แม่งเลคโบเคนมารอบนึงแหละ กูไม่เอารอบที่2แน่ คุณว่าแม่น้ำตรงนี้มันจะมีจระเข้มันอยู่ไหม ผมว่าไม่คุ้มนะ เล็กไปอ่ะ แต่มันก็เสี่ยงอยู่นะ เอาตรงๆก็คือว่าทีเล็กตอนนี้ได้ ตัวในเกมที่มีตอนนี้ไม่มีใครเอามันลงแล้วมั้ง นอกจากทีเล็กด้วยกันเอง แต่ถ้าเป็นตัวเด็กก็นั่นแหละตามสภาพไป โอ๊ยกูโดนเหี้ยแหละ ไม่มีใครเอามันลงแล้วมั้ง